จากนั้นให้อยู่ในท่าสมาธินะขัดสมาธินั่งสมาธิปกติอ่าแล้วก็ถ้าคนที่นั่งขัดสมาธิไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้ก็ได้โซฟาก็ได้อ่าให้เรามองไปข้างหน้าเราเห็นอะไรให้นึกถึงว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นน่ะนะมันต้องผ่านช่องว่างเราต้องผ่านอากาศก่อนที่จะไปเห็นมันเราจะต้องลูกตาเราเนี่ยนะอายตนะทางตาเนี่ยจะต้องผ่านอากาศธาตุนะผ่านช่องว่างไปก่อนถึงจะไปกระทบรูปนั้นแล้วรูปนั้นก็มีช่องว่างมีช่องว่างที่เราจะทะลุผ่านไปได้เราจะทะลุผ่านไปเรื่อยๆผนังบ้านเราไปหน้าบ้านเราไปเจออะไรก็แล้วแต่มันทะลุไปหมดเลยทะลุไปสู่ความว่างเลยนะรูปทางตานั้นเกิดมาจากความว่างถ้าไม่ว่างรูปมันเกิดไม่ได้นะอ่าแล้วมาหลับตาค่อยๆหลับตาแล้วฟังเสียงมาสเตอร์พูดนะมาสเตอร์พูดเสียงเกิดดับเกิดดับทุกคำที่พูดออกไปเกิดเป็นเสียงขึ้นมาแล้วก็ดับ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 เสียงเกิดเสียงดับเสียงเกิดเสียงดับเสียงดับดับไปก็คือความเงียบความเงียบก็คือความว่างฉะนั้นรูปทางเสียงก็มาจากความว่างเสียงก็มาจากความว่างหลังจากนั้นให้เราดูความคิดความคิดของเราเนี่ยนะถ้าเราคิดปรุงแต่งอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่พอเรื่องนั้นดับเรื่องใหม่จะเกิดขึ้นมาเรื่องใหม่ดับเรื่องใหม่ก็เกิดขึ้นมาเรื่องใหม่ดับคือใหม่ใหม่ใหม่ไปเรื่อยๆก็ปรุงมีการปรุงแต่งเกิดดับเกิดดับของความคิดนะฟังมาสเตอร์ไปก็คิดตามไปมาสเตอร์พูดไปอีกเรื่องนึงก็คิดไปอีกเรื่องพูดไปอีกเรื่องก็คิดไปอีกเรื่องพูดไปอีกเรื่องนึงก็คิดไปเรื่องนึงนั่นในหนึ่งในหนึ่งการปฏิบัติเนี่ยความคิดเราเกิดดับมากมายมหาศาลงั้นความคิดก็เกิดมาจากความว่างดับก็ดับไปสู่ความว่างหลังจากนั้นให้เรามาดูลมหายใจลมหายใจเข้าให้เรานำธรรมธาตุของความกรุณาของความมุทิตา นะธรรมธาตุของ สุญญตาความว่างธรรมธาตุของนิพพานธาตุนะ แล้วก็ธรรมธาตุของกุศลทั้งหลาย ธรรมธาตุของความที่เป็นมงคลทั้งหลายพลังชีวิตที่เป็นพลังบวกทั้งหลายก็เข้าผสมรวมกัน รวมกันเข้าไปในลมหายใจของเรา หายใจเข้าไปก็ พลังพวกนี้ก็จะเข้าไปช่วยเรา ฟอก เลือดออกมา เลือดที่ออกมาก็จะเป็นเลือดที่บริสุทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ มีพลัง ในทุกๆอย่าง ไปเลี้ยงในร่างกายไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆทุกๆเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเราก็จะ เซลล์ที่ บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ มีนิพพานธาตุอยู่ในทุกๆเซลล์ พร้อมที่จะว่าง พร้อมที่จะเข้าสู่ความว่าง พร้อมที่จะเข้าสู่ความดับสนิทแห่งความโลภโกรธหลงทั้งหลาย ตัวเราจะสว่างบริสุทธิ์ สว่างสว่างสว่าง สว่างแล้วก็ ให้เราโน้มนิพพานเข้ามา โน้มนิพพานเข้ามา นิพพานคือความสุข เป็นบรมสุข สุขที่สุด ที่เราได้เคยไม่เคยพบมาก่อน นิพพานคือความดับสนิทของ กิเลสทั้งหลาย นิพพานคือความ เย็น ของไฟโลภโกรธหลง นิพพานคือความว่าง หลังจากนั้น ให้เรา MSR ปัญญา MSR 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 อ่าพอเสร็จแล้วก็ให้เรา ถอยกลับไป รู้สึกตัวตนของเรานะรู้สึกตัวให้ทั่วพร้อมนะ เราจะรู้สึกว่าตัวเราเบาขึ้น อัตตาในตัวเราน้อยลง ตัวเราจะเบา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  ตัวเราเหมือนกับเป็นก้อน เป็นก้อน สำลีที่มันเบาๆนะมันไม่หนัก เพราะมันโดนนิพพานธาตุโดน ธาตุแห่งความว่างเนี่ย ธรรมธาตุของสุญญตาธาตุเนี่ยนะเข้าไป ฟอกจนมันเบา นะ เพราะว่าสุญญตาธาตุ เป็นธาตุที่เรามีไว้ป้องกันความยึดมั่นว่าตัวตนเรามีนั่นแหละ หลังจากนั้นให้ค่อยๆลืมตา